พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ตั้งอยู่บริเวณถนนสายสุรินทร์ช่องจอมกิโลเมตรที่สี่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งขึ้นโดยกรมศิลปากร ด้วยความมุ่งหมายให้พิพิธภัณฑสถานแห่งนี้เป็นสถานที่รวบรวมสงวนรักษาและจัดแสดงวัตถุทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าเพื่อประโยชน์ในการศึกษาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสันทนาการ ทั้งยังเป็นการเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ในแขนงต่างๆ เพื่อช่วยผดุงรักษามรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น อันเป็นการสร้างความภาคภูมิใจแก่ผู้คนในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ก่อให้เกิดความตระหนักในคุณค่าแห่งมรดกวัฒนธรรมนั้นโดยการออกแบบกลุ่มอาคารจัดแสดงที่มีลักษณะของอาคารสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ประยุกต์จากสถาปัตยกรรมศาสนสถานศิลปะเขมร อันเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมในอดีตที่ปรากฏหลักฐานในบริเวณจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอาคารจัดแสดงแต่ละหลัง มีการเชื่อมต่อถึงกัน สอดคล้องกับพื้นที่จัดแสดง พื้นที่ส่วนบริการของพิพิธภัณฑสถาน พื้นที่สำนักงาน คลังเก็บรักษาโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และห้องปฏิบัติการอนุรักษ์เพื่อการสงวนรักษาโบราณวัตถุศิลปวัตถุ ในการจัดแสดงนิทรรศการถาวรภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ แบ่งออกเป็น พื้นที่จัดแสดงชั้นล่าง และพื้นที่จัดแสดงชั้นบน โดยดำเนินเนื้อหาเริ่มจาก เรื่องธรรมชาติวิทยาในสุรินทร์ ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศ ธรณีสันฐาน ภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติอาทิ แร่ธาตุ ดินน้ำป่าไม้สัตว์ป่า นอกจากนี้ ยังจะแสดงเรื่องข้าว ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพแห่งหนึ่งของประเทศ สุรินทร์ เป็นพื้นที่ซึ่งมีพัฒนาการทางวัฒนธรรม ตั้งแต่อดีตย้อนหลังไปถึงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว หลักฐานที่พบจากการดำเนินงานทางโบราณคดีในแหล่งต่างๆอาทิ แหล่งโบราณคดีปราสาททนง อำเภอปราสาท แหล่งโบราณคดีบ้านโนนสวรรค์ อำเภอชุมพลบุรี แหล่งโบราณคดีอ่างเก็บน้ำลำพอก อำเภอศรีขอรภูมิ ล้วนแสดงถึงการดำรงชีพของมนุษย์ในอดีตที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ว่า เป็นกลุ่มชนในสังคมเกษตรกรรม รู้จักการเพาะปลูกข้าว มีภาชนะดินเผาใช้ รู้จักการถลุงสินแร่เหล็ก เพื่อนำมาใช้ผลิตเครื่องมือ เครื่องใช้ ทั้งมีการประกอบพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับการฝังศพ โดยฝังศพทั้งโครง และการฝังศพในภาชนะดินเผา พร้อมเครื่องอุทิศแก่ศพ คล้ายคลึงกับพิธีกรรมการฝังศพในภาชนะดินเผาที่บ้านเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด พัฒนาการในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายที่ปรากฏนี้ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า เมื่อถึงสมัยที่มีการนำเหล็กมาใช้ผลิตเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ทำให้เกิดการแสวงหาแหล่งน้ำธรรมชาติ และการกำหนดแบบแผนการใช้ทรัพยากรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค อันสืบเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของประชากรในชุมชน เพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติ การเพาะปลูกพืช การนำแยกสินแร่มาใช้ผลิตเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ จึงเกิดการตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนขนาดใหญ่ และการสร้างคูน้ำคันดินในเขตชุมชนต่างๆ อาทิ บ้านพระปฤษ อำเภอขวาวสินรินทร์ บ้านยะวึก อำเภอชุมพลบุรี บ้านแสลงพันธ์ และบ้านสลักใด อำเภอเมือง หลังจากนั้นราวพุทธศตวรรษที่หก ชุมชนหลายแห่งในสุรินทร์ยังปรากฏหลักฐานการรับวัฒนธรรมจากภายนอก ทั้งจากวัฒนธรรมทวารวดี และเจนละจากเขมร เข้ามาผสมกับวัฒนธรรมของตน ปรากฏเป็น วัฒนธรรมทวารวดีและเขมร เข้าสู่สังคมเมืองตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่เจ็ดเป็นต้นมา ซึ่งนับเป็นช่วงแรกเริ่มสมัยประวัติศาสตร์ ราวพุทธศตวรรษที่สิบสอง ชุมชนโบราณหลายแห่งในสุรินทร์ ปรากฏร่องรอยของวัฒนธรรมเจนละจากดินแดนเขมรโบราณ อาทิ ประติมากรรมพระหริหระ หินทราย ศิลปะเขมรแบบพนมดา ราวพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่วัดชุมพลสุทธาวาส อำเภอเมือง จารึกอักษรปลวะ ภาษาสันสกฤต อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม รัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง ทับหลัง และชิ้นส่วนเสาประดับกรอบประตูศิลปะเขมรแบบไพรกระเมง ราวพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพ พันสองร้อยห้าสิบ จากปราสาทภูมิโปน อำเภอสังขะ นับแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้า เป็นต้นมา ดินแดนเขมรโบราณได้สถาปนาศูนย์กลางแห่งใหม่ คือเมืองพระนคร ที่บริเวณริมทะเลสาบใหญ่ แถบเมืองเสียมราช ในช่วงเวลาดังกล่าว มีศาสนสถานหลายแห่งในสุรินทร์ ที่สร้างขึ้นเนื่องในวัฒนธรรมเขมรแบบเกาะแก่ ราวพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้แก่ ปราสาทหมื่นชัย ปราสาทบ้านจาน อำเภอสังขะ หลังจากนั้น ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก เมื่อวัฒนธรรมเขมรแพร่หลายครอบคลุมพื้นที่ส่วนต่างๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง บริเวณจังหวัดสุรินทร์ มีการสร้างศาสนสถาน เนื่องด้วยวัฒนธรรมเขมรจำนวนมาก อาทิ ปราสาทบ้านไพล ปราสาทบ้านพลวง อำเภอปราสาท ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด รัชสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง เป็นช่วงเวลาที่ศิลปะเขมรแบบนครวัด มีความรุ่งเรือง มีศาสนสถานในสุรินทร์ที่สร้างขึ้นเนื่องในรูปแบบศิลปะดังกล่าว ได้แก่ ปราสาทศรีขรภูมิ ปราสาทยายเหงา อำเภอศรีขรภูมิ จนถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด คติความเชื่อในพุทธศาสนามหายาน การสร้างอโรคยศาลา และธรรมศาลา แพร่หลายไปในบริเวณดินแดนเขมรโบราณ ในจังหวัดสุรินทร์ ปรากฏการสร้างพุทธสถานในคติมหายาน และสิ่งก่อสร้างลักษณะดังกล่าวเช่นกัน อาทิ ธรรมศาลาที่ปราสาทตาเมือน อำเภอพนมดงรัก อโรคยศาลาประจำปราสาทบ้านช่างปี อำเภอศรีขรภูมิ ปราสาทตาเมือนโตด อำเภอพนมดงรัก เมื่อสิ้นสุดรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นต้นมา อาณาจักรเขมรโบราณ เริ่มเสื่อมลง เกิดรัฐต่างๆ แพร่กระจาย ทั้งในภาคต่างๆของไทย อาทิ สุโขทัย สุพรรณบุรี อู่ทอง อยุธยา รวมทั้ง ศรีสัตนาคณหุตในลาว ศาสนสถานหลายแห่ง ที่เดิมสร้างขึ้นในศิลปะเขมร ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองสุรินทร์ ได้รับการซ่อมปรับเปลี่ยนลักษณะทางสถาปัตยกรรม เป็นแบบอยุธยา ลาว อาทิ ปราสาทศรีขรภูมิ ปราสาทเมืองที อำเภอเมือง ปราสาทพระปรืด หรือปราสาทแก้ว อำเภอ ขวาวสินรินทร์ ปราสาททอง อำเภอปราสาททอง ปราสาทหมื่นศรีน้อย หรือ ปราสาทบ้านโคกปราสาท อำเภอสำโรงทาบ ปราสาทบ้านตระเปียงเตีย อำเภอลำดวน ปราสาทมอน หรือปราสาทตามอย อำเภอบัวเชษ ในสมัยอยุธยา ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม สุรินทร์เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติจากป่า อาทิ ช้าง ม้า แก่นจันทร์ ปีกนก นอแรด งาช้าง ขี้ผึ้ง สินค้าของป่าเหล่านี้นำส่งสู่ราชสำนักกรุงศรีอยุธยา และส่งผลให้เกิดชุมชนหลายแห่งที่พัฒนาต่อมาเป็นเมืองขนาดใหญ่ ได้แก่ บ้านปราสาทสี่เหลี่ยมดงดำดวน ต่อมาคือเมืองขุขันธ์ บ้านโคกอัจประ หรือบ้านดงยาง ต่อมาคือเมืองสังขะ บ้านกุดหวาย หรือบ้านเมืองเตา ต่อมาคือเมืองรัตนบุรี บ้านคูประทายสมัน ต่อมาคือเมืองสุรินทร์ กลุ่มบ้านเหล่านี้ขึ้นตรงกับเมืองพิมาย มีเจ้าเมืองบรรดาศักดิ์พระปกครอง และต่อมา ได้เป็นกำลังสำคัญในการตีเมืองจำปาสักเวียงจันทร์ และปราบจลาจลในเขมร เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ช่วงสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาบรรดาศักดิ์เจ้าเมืองทุกเมืองเป็นพระยา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เปลี่ยนชื่อเมืองประทายสมันเป็นเมืองสุรินทร์ เจ้าเมืองที่ปกครองคือ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางปุ่ม ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สุรินทร์เป็นเมืองหนึ่งในมณฑลลาวกาว ซึ่งมีกรมหลวงพิชิตปรีชากร ทรงเป็นข้าหลวงปกครองมณฑล จนถึง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม จึงขึ้นกับมณฑลอีสาน หลังจากนั้น ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ได้มีการแบ่งมณฑลอีสานออกเป็นสองมณฑล เมืองสุรินทร์ มีฐานะเป็นเมืองหนึ่งขึ้นกับมณฑลอุบล และดำรงฐานะเป็นจังหวัด นับแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา ปัจจุบัน จังหวัดสุรินทร์ประกอบด้วย สิบเจ็ด อำเภอ ได้แก่ เมือง ศรีขรภูมิ ปราสาท จอมพระ ท่าตูม สังขะ บัวเชษ สำโรงทาบ รัตนบุรี ลำดวน สนม กาบเชิง ชุมพลบุรี โนนนารายณ์ พนมดงรัก ศรีนรงค์ ขวาวสินรินทร์ ในภาคสังคม และเศรษฐกิจของสุรินทร์ ช่วงสมัยรัตนโกสินทร์นั้น มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก นับเมื่อมีการสร้างทางรถไฟถึงสุรินทร์ในราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้กลุ่มพ่อค้าต่างถิ่นชาวจีน ชาวมุสลิม เดินทางเข้ามาดำเนินการค้าขาย ก่อให้เกิดการขยายตัวทางการค้า อุตสาหกรรม และการแปรรูปสินค้า สินค้าส่งออกของสุรินทร์ในขณะนั้นได้แก่ ข้าว ไม้พยุง ครั่ง ผ้าไหม สุกร เกลือสินเธาว์ ส่วนสินค้านำเข้าส่วนใหญ่มาจากกัมพูชา นครราชสีมา อุบลราชธานี โดยพ่อค้าจีนที่มีบทบาทสำคัญต่อการค้าในสุรินทร์ขณะนั้นคือ ขุนศรีสุรินทร์พาณิชย์ การค้ายังมีผลต่อการเคลื่อนย้ายกลุ่มชนเข้ามาหาที่ทำกินในหลายท้องถิ่นของสุรินทร์ เกิดกลุ่มชนอื่นๆเข้ามาตั้งถิ่นฐานมากขึ้น ซึ่งแต่เดิม สุรินทร์มีกลุ่มชนในท้องถิ่น เป็นคนเชื้อสายเขมร กุย และลาว นับแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กลุ่มคนจีนจากนครราชสีมา และกัมพูชา รวมทั้งแขกอิสลาม แขกซิก ได้เดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อดำเนินธุรกิจ นอกจากนี้ กลุ่มชนที่อยู่ในโคราช ยังย้ายมาตั้งถิ่นฐานทางตะวันตกของจังหวัดสุรินทร์ บริเวณบ้านไทย บ้านทาน พร้อมกับความตื่นตัวในเรื่องของการศึกษา เริ่มมีการสร้างโรงเรียนเพื่อให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชน ซึ่งเดิมใช้วัดเป็นสถานที่ให้ความรู้ สุรินทร์ มีโรงเรียนประถมศึกษาแห่งแรกคือ โรงเรียนวัดจุมพลสุทธาวาส ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้น จึงมีโรงเรียนอื่นๆเกิดขึ้น อาทิ โรงเรียนสตรีสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โรงเรียนเทศบาล และโรงเรียนราษฎร์ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นับจากพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นต้นมา จึงมีการสร้างโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษากระจายไปยังอำเภอต่างๆ เมื่อครั้งที่เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี สนั่นเทพหัสดินณอยุธยา ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงธรรมการ ได้เห็นชอบให้จัดสร้างโรงเรียนกสิกรรม ชื่อ โรงเรียนศรีสุรินทรกสิกรรม ขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ ในพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบ นับเป็นโรงเรียนอาชีวะแห่งแรกของจังหวัด หลังจากนั้น จึงมีการสร้างสถาบันการศึกษาเฉพาะทาง อาทิ โรงเรียนช่างไม้ โรงเรียนการช่างสตรี โรงเรียนฝึกหัดครู เป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้คนในท้องถิ่น สุรินทร์ เป็นพื้นที่ซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่หลายกลุ่ม โดยกลุ่มชนเดิมของท้องถิ่น ได้แก่กุยหรือกวย เขมร และลาว นอกจากนี้ มีกลุ่มคนไทยและจีน ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในภายหลัง กลุ่มชนดั้งเดิมเหล่านี้ มีแบบแผนประเพณีที่เป็นลักษณะเฉพาะ ในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ อาทิ กลุ่มชนเชื้อสายกุยหรือกวย เป็นกลุ่มชนที่ตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ในไทย บริเวณจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี และบางพื้นที่ของมหาสารคาม รวมทั้งในประเทศกัมพูชาและลาว กลุ่มชนเชื้อสายกุย อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในไทย เริ่มจากในพุทธศักราช สองพันสองร้อย มีกลุ่ม กุยอาจึง คนเลี้ยงช้างเชื้อสายกุย จากเมืองจำปาสัก เข้ามาตั้งถิ่นฐานในสุรินทร์และศรีสะเกษ หลังจากระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ เมื่อกองทัพไทยยกไปปราบกบฏเมืองจำปาสัก อัตตปือ เชียงทอง และสารวัน หลายครั้งได้กวาดต้อนกลุ่มชนพื้นเมือง รวมทั้งชาวกุย มาอยู่ในบริเวณเมืองสุรินทร์และศรีสะเกษ ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์เรียกกลุ่มชนนี้ว่า เขมรป่าดง กลุ่มชนเชื้อสายกุย